สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับในส่วนของสินค้านะครับที่ที่เอ่อทานแล้วรู้สึกว่ากาแฟเป็นกาแฟคุมหิวนะครับ แล้วก็นี่เป็นเอ่อตัวลดน้ำหนักนะครับเอ่อจริงๆก็คือทานแล้วเนี่ยคือดีรู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ก็น้ำหนักก็เริ่มลดลงนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่เอ่อ ทานเยอะนะครับ แต่ว่าก็จะควบคุมน้ำหนักนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อในส่วนของกาแฟนะครับ กาแฟคุมเอ่อ กาแฟลดความอ้วนนะครับ กาแฟน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ทานแล้วเพราะเพราะคัสแบบว่าเอ่อมารีวิวเพราะว่า ดื่มเองนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นแบบซองนะครับหนึ่งห่อก็หนึ่งซองเอาจิ้มในตะกร้าได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรสกาแฟนะครับก็ก็จะมีหลายรสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรสผักนะครับ ไม่ได้กลิ่นของ ของผักที่เป็นหืนเลยนะครับ นะ อันเนี้ย vegetable นะครับก็เป็นแบบผักนะครับ ก็ไปชงดื่มกับน้ำเปล่าได้เลยนะครับ ตัวนี้ทานง่ายครับทานง่ายนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยต่างๆนะครับในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของ อ่าอื่นๆด้วยนะครับ ก็จะมีกาแฟมีโกโก้ด้วยนะครับ แต่ว่าพ่อค้าดื่มไปแล้ว ก็ก็จะมีเป็น รสนมชมพูนะครับชงน้ำดื่มรสนมชมพู มีชาเขียว แล้วก็มีชาเย็นนะครับ สามารถสั่งได้เลยนะครับ ท่านใดที่ต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟคุม คุม น้ำหนักนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ ถ้ายังไงสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ